พงศาวดารภูตเทพตอนที่ 484 เผ่าจิ้งจอกเก้าหาง จิ้งจอกตัวนี้ดูมีชีวิตชีวาและน่ารักข้าไม่คาดคิดเลยว่านางจะสืบเชื้อสายมาจากตระกูลจิ้งจอกเก้าหาง เผ่าจิ้งจอกเก้าหางถึงเป็นสายเลือดชั้นยอดของเผ่าจิ้งจอก และมีพลังไม่น้อยไปกว่าสายเลือดโบราณของอูหย่าจือ พลังในการล่อลวงของพวกเขานั้นแข็งแกร่งมากจนกระทั่งฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ในระดับเดียวกัน ไม่สามารถต้านทานได้ งูสีชาติ เอาล่ะไปกันเถอะ ครึ่งชั่วยามต่อมาณส่วนที่ลึกที่สุดของบ่อเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ โห มีเมืองอยู่ที่นี่ด้วย มันราวกับว่ามีภูเขากดทับลงบนหน้าอกของข้า หายใจไม่ออกเลย นี่มันสถานที่บ้าบออะไรกัน บอกข้ามาว่าที่นี่คืออะไร แล้วบุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่ฮัวอยู่ที่ไหนกัน ที่นี่น่ะคือเมืองเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ สถานที่ที่บุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่ฮัวมาหาสมบัติของตน ว่ากันว่าเมืองนี้เป็นศูนย์กลางของอาณาจักรแห่งความลับของบ่อเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด ตราบใดที่สามารถควบคุมเมืองนี้ไว้ได้ ก็จะสามารถควบคุมพลังของบ่อเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ได้ แสดงว่าบุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่ฮัวก็อยู่ในเมืองนี้น่ะสิ เนี่ยหลี่ข้าสัมผัสได้ถึงพลังที่ทรงพลังอย่างยิ่งในบ่อเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ มันแข็งแกร่งพอที่จะทำลายสวรรค์และโลกได้ พลังที่ทำให้แม้แต่พี่สาวยู่หยานยังต้องหวาดกลัว รีบหน่อยกันเถอะ ทุกคนรีบไปเอาสมบัติแล้วรีบกลับกันเถอะ เฮ้ระวังนะ อะไรกันน่ะ ฮ่าฮ่าเจ้าพวกนี้ช่างงี่เง่าสิ้นดี นี่นะคืออาวุธชั้นยอดของเมืองเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ มีเพียงบุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่ฮัวเท่านั้นที่สามารถเปิดมันได้ เจ้ากล้าดียังไงถึงได้คิดที่จะโลภในสมบัติแห่งห้องโถงวิญญาณเพลิงของข้า อะไรกันนะถ้าหากว่าเราไม่สามารถทำลายเขตอาคมเพลิงนี้ได้ แล้วเราจะขโมยสมบัติจากบุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่ฮัวได้ยังไงกัน นี่มัน ไหนให้ข้าลองดูสิโอ้สีชาติระวังด้วยล่ะ เพลิงนี่น่ะดูน่ากลัวมากไม่ต้องห่วงตราบใดที่เจ้าไม่ไปแตะต้องมัน ข้าไม่อยากจะเชื่อเลย นี่คือเขตอาคมเพลิงสวรรค์ ในชาติก่อนบุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่ฮัว ใช้เขตอาคมนี้เพื่อขังทั้งนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์ทำให้พวกเราต้องสูญเสียครั้งใหญ่ ดูเหมือนว่าความลับพลังของบุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่ฮัวในชาติก่อนจะอยู่ตรงนี้สินะ จงเปิดออก ฮึอยากตายจริงๆสินะ ในชาติก่อนนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์ถูกเขตอาคมเพลิงสวรรค์ขังไว้ และศิษย์หลายคนต้องตายภายใต้เขตอาคมนั่น ในฐานะที่ข้าเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ข้าไม่สามารถทนยืนมองเฉยๆได้ น่าเสียดายในตอนที่ข้าหาวิธีทำลายมันได้ นิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์ก็ถูกทำลายไปแล้ว เขตอาคมเพลิงสวรรค์น่ะข้ารู้จักมันดีเลยล่ะ จงเปิดออก อะไรกันน่ะ พระเจ้าเป็นไปได้ยังไงกัน เขตอาคมที่ดูอันตรายนี้ถูกทำลายด้วยพลังของเขา เขาแข็งแกร่งขนาดนี้เขากินอะไรเข้าไปกันนะ ทุกคนเราจะมัวรอช้าอยู่อะไรกัน รีบเข้าไปกันเถอะ ไปเร็วไปเร็ว เจ้าเป็นคนที่แข็งแกร่งจริงๆ ฮ่าฮ่าพี่ชายข้าไม่ค่อยประทับใจใครง่ายๆนะ แต่เจ้าน่ะเป็นหนึ่งในนั้นเลย ไปเร็วเข้า เอาล่ะทุกคนก็ขึ้นไปหมดแล้ว กลับเข้ามา
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เอาละครับก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันอีกทีในตอนหน้านะครับ ไม่รู้ว่าวันพุธนี้จะมีอีกหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะมาอีกวันเสาร์หรือว่าจะหายไปอีกเกือบครึ่งเดือนนะครับ หลังๆเริ่มมาช้านะครับ สงสัยแต่งเนื้อเรื่องไม่ทัน แต่ยังไงไว้ติดตามกันอีกทีนะครับส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ